ผมนะครับเหมือนเดิม ผมครับพีทกับเกมเทอราเบตทุย Terraria นะครับ ก็ผมได้ค้าชุดเกราะ มานิดนึงแล้วก็นั่นไม่ทำอะไรนะครับ แค่เล่นนิดเดียวนิดเดียวเท่านั้น ก็นะครับ ใน part นี้เราจะมาลงเหมือง ขุดทองกันนะครับ
ขุดทอง โอ้โห เกย์หรือเปล่าเนี่ยขุดทองไม่ใช่แล้วครับ
คิดลึกคิดลึกแล้วครับ คิดลึกแล้วครับ ไม่ได้แล้วนะครับ อย่าเพิ่งโรคจิตตอนนี้ <laughs> ไปกันเลย
ผมจะอยู่เฝ้าฐานเอง
ก็วันนี้มีแขกรับเชิญนะครับ
สวัสดีครับ
คุณฟุก
ครับ
ครับ
ครับ ต้องการอะไรครับ
วันนี้อยู่กับคุณฟุกแล้วก็ผมนะครับ พีทเหมือนเดิม
พีซี่
พี่ท้องเต็มเลย โอ้สลาม
สลัมเหล็ก
เข้าใจ ความรู้สึกของเพื่อนที่เข้าลงเหมืองแล้ว
ไอ้สแกก็เข้าใจ
มาระเบิดอัดโอ้
อัดตี
อัดสลาม โอเคเจอหัวใจด้วย
ขอให้โชคดี มีท็อตอยู่5 อัน ไปแต่
กด
ไม่ขุดแร่เลยเหรอครับ
กำลังขุดทองครับ
ชอบขุดทองนะโอ้ยไม่ถึงอ่ะ ช่างมันเถอะ เดี๋ยวค่อยมา
โรคจิตจริงๆเลยเรา
สู้ๆนะ ผมจัดการมาทองให้เอง
ฟัก
อะไรเหรอ
ทำอะไรอย่ามาเอาทองข้านะ
เมื่อกี้หยิบได้แค่ทอดเอง
นี่ทองไป2 อัน 4 อัน
อ่าน4 อันต่างหาก
ทำไมทำกันอย่างนี้
คนดีใช่ไหมครับ
จนมากใช่ไหม
ไม่จน แอบกินน้ำยา
อากาศหายใจจะหมดแล้ว
ขอให้โชคดีไปตายแล้วไปอยู่กับฉลามสุดที่รักของไอ้ซัว
เกือบตายเกือบตาย
อย่ามาหาผมอย่า
อะไรไปแล้วครับ แบบ เขาเรียกว่าอะไรดีอ่ะ แคทเฟลมาหลายรอบแล้ว ครั้งนี้ต้องไม่เฟลให้ได้
ปุ๊บหลุด
ปึ๊บหลุดชิบหายแล้วมึง ก็
ขึ้นไปแล้วอย่าชักช้าพลทหารคิง
สำหรับปาร์เกอร์แล้วนะฟุกดูนะปาร์เกอร์ไอสมาชิกเขาก็เป็นเพื่อนๆเขากันแหละ ไม่ใช่ใครอ๋อ
อะไรเหรอปักเกอร์อะไรเหรอ
ช่วยด้วยเอ้ยเสือละ ก็ปาร์เกอร์ไง
ที่เล่นทีบีด้วยนะ
อ่ะฮะ
ก็เพื่อนกันไง ปักเกอร์ and friend โอ้โหจะตายเฮลมีผี ผมจัดการเองไอ้พวกขี้รัก ฝากเลยนะเพื่อนข้าไม่ไหวแล้ว ขึ้นมา
หิวเอาเลือดเอาที่หิวไป
แล้ว ข้าไม่ไหวแล้วฝากลูกเมียข้าด้วยค่ะจะไปไม่ถึงวันพรุ่งนี้ก็เป็นได้อ้าโอ้โหเนี่ย
เอามาด้วย
โหดร้ายขโมยน้ำยาข้ากลายเป็นเด็กไร้น้ำยาแล้วฟันมันฟันมันปาป้า
ใช่ไรน้ำยา ลงไปช่วยแล้ว
จัดการได้แล้วหนึ่ง
อย่าอย่า
Yellow Slime มันไม่ได้ฆ่ายากอะไรเลยแต่ตอนนี้เหลือแค่ครึ่งหัวใจ
ไปขุด
ไปขุดทองกันต่อ
แรกขุดแรก ไป ว้า
<laughs>
ช่วยด้วย
โอ้เหลือครึ่งหัวใจทำไม
ออกไปซะผมจัดการเอง
ครึ่งของครึ่งของครึ่งหัวใจ
ออกไปผมจัดการเอง
นี่จ้ะ ผมเก็บของเองคุณไปขุดทองไปเดี๋ยวผมขุดแร่ธรรมดาเอง
บอกขุดคุณเปลี่ยนเถอะคุณฟุก
ฮะ
เปลี่ยนเป็นขุดแร่ขุดแร่ไม่เอาขุดทองละมันยังไงยังไงอยู่ ว่าไป
ฮะไม่ใช่แนวคุณชื่ออะไรนะผมเข้าไปไม่เจอ
ผมครับจะแนว Monkey TV
ผมเข้าไปไม่เจอเจอแต่ซุนหงอคงอะ แล้วคนอื่นแล้วผู้ชมเขาจะรู้ไหมเนี่ย
คาเมล่าตัวอะไรอะ
แข่งแล้ว บ๊ายบาย
บินได้อ้า อ้า คน ปิดรูแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยรอดละไม่ต้องห่วง
โอ้โห
มี
ตัวอะไรอะ
ผมอยู่ทั้งคนไม่ต้องกลัว
ตอนแรกจะปิดขังกันเลยไม่ใช่หรือ
<laughs> อะไรไม่ได้ตั้งใจนะเขาไม่ได้ตั้งใจเขาตั้งใจจะช่วยเพื่อนต่างหาก
ขึ้นข้างบนกันดีกว่าครับ
คุณขึ้นไปก่อนเลยผมจะหาแร่ต่อไป
มี magic mirror ไหม
ไม่มี
เอาไปผมได้อย่างไหนไม่รู้สองอัน สุดทางทีเฮ้ยผมมีเชือก
ระวังนะคุณ
อ้า
ตบ
ร้านข้าว
สู้แล้วสู้แล้วสู้แล้ว ฝากเลย ผมขุดแร่ก่อน
งามน้ำ เดี๋ยวปรับแสงกันดีกว่านะครับคุณผู้ชมจะได้เห็น
ผมก็เห็นอย่างนั้นเนี่ยเอาแสงแบบ super
โอเค
auto light แสงสว่างจากดวงอาทิตย์ อันนี้แสงสว่างจากนิเมซิสนะฮะ
เกมที่เล่นยากที่สุดนะครับเกมที่หาของยากที่สุด ที่ผมคิดแล้ว
ต่อบล็อกแล้วคุณคิง ผมจะขึ้นข้างบนแล้ว
นี่ผมเอาพีทนะครับ อย่าสีแซง เฮ้อเราไม่มีน้ำแฝงนะครับชื่อจริงๆกันเลยใช่ไหมครับคุณฟุก
ใช่ครับ
ทำอะไรอ่ะ
เล่น
อุ้ยอุ้ยอุ้ย จะยิง มีใครโดนหินทับตายหรือเปล่าครับ
คงมีนะครับ ผมเนี่ยแหละเคยโดนนะ
โอ้เฮ้ยตัวอะไรตัวอะไรตัวอะไร มันมีหนอนอะ
ขอให้โชคดีให้เธอ
โกยละ ต้องฆ่ามันเดี๋ยวมันจะขึ้นในบน้บ้านเรา
ได กับเขา แล้วจงโชคดี
ไม่เอาดีกว่าไม่ยุ่งกับมันดีกว่า
อย่ามี อะไรให้เสียใจ ให้พี่ได้ แล้วจงโชคดี
ครับ
รู้ไหมได้กับใคร
ใคร
จำได้เปล่า ที่พี่ชอบช่วยตอนเรียนซียูอ่ะ
ชี จำไว้จำไว้จำไว้ ขึ้นมาแล้ววีรบุรุษผู้เก่าจากแสงกลับมาจากความมืด ขึ้นไม่ได้อะ
อือ
ไม่โอ้ยตัวโอ้โอ้
โอ้สลามมาเยอะเกินจะตาย เฮ้ยจะตายจริงๆแล้ว อือ อือ มันตีทีละ6เราตีทีละ4โอ้สลามพอไม่เล่นด้วยแล้วงอน อือ
กูไม่มีโพชั่นอะ หนีเสือป่าจระเข้จริง
เรียบร้อยแล้วมันตามมาไม่ได้ ดูเลือดสิครับ
ไม่ตายปาฏิหาริย์ ปาฏิหาริย์จริงๆไม่ตายเนี่ย ผมไปช่วย มาแล้ว อยู่ไหน
ไม่เหลือเลือดจังรอดมาได้ ข้าดีมันเทพไทยจริงๆเลยเทพถูเอาบ๊ายบายสลามน้อยร้อยลีลา
ไปช่วยแล้วไปช่วยแล้วเห็นหัวแล้ว
ลาก่อน เรารอดแล้วไม่ต้อง กระต่ายมาเมื่อกี้แต่กระต่ายได้ไงชั่วร้าย
อ้าวทำไมมันบอสเอ้ยมัน monster ไว้เนี่ย เรียบร้อยช่วยแล้ว เอ้ยข้างบนอีกหนึ่งตัว
สองตัว
อ้อ
แถวนี้
คนไม่มีชุดเกราะเหรอ
ผมใส่แค่ถุงเท้า
ฮะ
หล่อไหม
มันกระจอก เราตี5มันตี4เอาไงอ่ะ เราคือผู้พิชิตอ่ะอย่าชนะแล้วจะขึ้นไงอ่ะ
วาร์ปครับ โอ้น่าเสียใจมันไม่ใช่ไบโอมทะเลทราย
ไป
ไม่เป็นไรเพื่อมันตี7เราตี 3ไปเลย
ผมกลับแล้วนะครับ
ผมยังพอลงชีพได้ ด้วย skill ฟันแหลกอย่างไม่ยั้ง
มันตี 3เราตี4ตั้งเก่งการอะไรเช่นนี้
ตอนนี้กำลังโดนลุมฉกรรจ์โดยสลาม2ตัว
ซอมบี้
อะไรนะบี้เดอะสกา
รู้ไหมครับโอ้โหมันตี10รู้ไหมว่าซอมบี้เกิดจากอะไรเกิดจากคนกินหมาครับ แล้วก็กลายติดเชื้อกลายเป็นซอมบี้แล้วซอมบี้ก็จะฆ่าถึงวิธีทุกอย่าง ในกว่าในโลกจะมีแค่ซอมบี้
ซอมบี้
คุณโฟกตายยัง
ยัง ระดับผมแล้ว skill นักเดินทาง
ท็อปจะหมดแล้วครับหามาด้วยนะ
ฮะ
หาท็อปมาด้วย
ไม่มี
เยอะจัด ท็อปหมดแล้ว
6 อัน มีอยู่6อันท็อต
ท็อปหมดแล้วไม่เหลือสักอันเลย เอาเจลสลามมาด้วยจะบอกเนี่ย
คุณก็มีอยู่แล้วนี่
ใช่เยอะด้วย มีอยู่12อัน แต่ไม่มีไม้เลยสักอัน
ก็คุณบอกมีอยู่ตั้ง200อันนี่
ได้ละ
ขึ้นไปหายใจ ฉันยังไม่ตายฉันยังหายใจอยู
ได้มาทั้งหมด36อันนะครับ
่ ครับช่างคุณพี่แคท
จะไปช่วยแล้ว มีแล้วประดุจแห่งแสงมาแล้ว เราก็ต้องเดินทางด้วยกันสิครับ
อะไรครับ
ไปช่วยแล
ผม้ว่าผมจะหากล่องอ่ะ
ว อุ้ยซอมบี้ติดหัวสลาม มา ยืยยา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 
ขอให้คุณรอดมาได้
มันตี12เราตี2ชนะเรียบร้อย ซอมบี้อีกแล้ว โอ้โห โอ้โห ตัวอะไรเนี่ย
ปังตายขอให้โชคดี
โอ้โหซอมบี้ โอ้โหลูกตา
คุณครับคุณหนีมาเถอะไม่ต้องห่วงผมเพราะผมอยู่รอดได้ เอื้อ
อีกานี่หว่า
เอื้อทำไมมันไหลลื่นจัง
โอ้โอ้โอ้เราไม่อะไรเรามีเกาะเราเถื่อนเราเถื่อนพออยากได้ระเบิดอะใครหาไอที ยาโอ้โหซอมบี้ใส่หน้ากาก เราตีหนึ่งมันตีโอ้13ห่างกันลิบลับเลยโอ้17เรียบร้อยครับ ไม่มีอะไรที่เราทำไม่ได้นะครับเชือดดับอนาถข้างสะพานลอย แฮม
อะไร
ทำอะไรอ่ะคุณ
ต้องการอะไรจากผมหาของให้ตะกล้องไงครับ
คุณปักไว้เนี่ย เคยปักไฟเพื่อประชาชนบ้างไหม
ผม
ผมเดินปักเดินปักเดินปักเลยนะครับ คุณอยู่ไหนอะ
ดู
เห็นหัว
เห็นหัวผมไหมฮะ
โอ้เล่นลงทำใหญ่ขึ้นอ้อซอมบี้
ผมไม่เห็นเจออะไรเลย
โอ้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 โห โอ้โห
โอ้โห
จะตายแล้วจะ
โอ้โห ยิงทีนึงมาขี้ไหล
โอ้โหจะตายแล้วจะตายแล้วหรือเปล่า โอ้ โอ้ย มันตี13เราตี1เจริญเลย งูงี้ครับดาบทองก่อนมาดีกว่า
จะขุดท้อง
ช่วยด้วย แต่ยังไงก็ part นี้ จบแล้ว
เออ
part นี้ก็ขอลาก็ไปก่อนด้วยการตายของผมทุย คุณฟุกครับ warp กลับครับ
อย่าเพิ่งครับแป๊บหนึ่งครับ
เอาไง part นี้ขอจบกันไปก่อนนะครับคุณฟุกบ๊ายบายสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดี